ไม่ต้องส่งเป็นคลิปครับเข้ามา เฮ้ย เกินไป เกินไปครับ
心は進化するよ、もっともっと。そう、そんなんじゃやだね、そんなんじゃまだ。私のこと見ててね、ずっとずっと。
พี่ปื้มพูดว่าอะไรบ้างอะหนูไม่ได้อันนั้นนะผิดที่ใช้ครับใช่ครับใช้แล้วจบ พี่ปื้มครับเป็นไงหนูเล่นเก่งไหม พี่ปื้มเมื่อไหร่จะมาสอนหนูเล่นครับฮะ เมื่อไหร่จะมาสอนหนูเล่น เมื่อไหร่จะมาสอนหนูเล่นครับ ตอนนี้ไม่อยู่ พี่ปื้มพิมพ์ว่าอะไรอ่ะหนูอ่านไม่ทันนะกลับไปอ่านก็ไม่ได้แล้วอ่ะ พี่ขอโทษที่แชทไหล ขอโทษ พี่พิมพ์ว่าคิดถึง ไว้ ไว้ ไว้เกินไป เกินไปครับคิดถึงจริงหรือเปล่าทำไมไม่มาทำไมไม่มาบอกกันครับทำไมต้องพิมพ์บอกด้วยอยากได้ยินพี่พูดนะครับ คิดถึงแล้วทำไมไม่มาเล่นด้วยครับ ผมลงตรงไหนได้ แล้วเมืองมันอยู่ไหนก่อนตรงนี้เหรอ หนูก็คิดถึงพี่ปื้มนะครับเมื่อไหร่พี่จะมาเล่นเกมกับหนู เมื่อไหร่ บอกว่าหนูก็คิดถึงพี่ปื้มนะครับเมื่อไหร่จะมาเล่นเกมกับหนู เฮ้ยเราไปตรงโน้นดีกว่า เอาทำไมเราไปเร็วขึ้นอ่ะเอา ถ้าเจอพี่ปื้มกับแจ็คเคแล้วได้คิดถึงพี่ปื้มไหมครับ คิดถึงครับ ใช่สิ่งนั้นมันพี่ปื้ม ฮะ ผมงง ด้านล่างยังสามารถกด M ดูแบบได้ ครับ ใครอะใครอย่าทำผมปืน ผมจะฆ่าคุณ ผมจะฆ่าคุณ เฮ้ยเขาเป็นเพื่อนเราอะตายเถอะ เกินคนพิเศษ อะไร อะไรครับอะไรครับเนี่ย ร้องแบบเหมือนร้องแบบเหมือนให้พี่ปื้มฟัง แชทไม่ใช่เหรอที่แชทตรงหวีดเอา งั้นไม่ลองก็ได้เดี๋ยวปิดเสียงเดี๋ยวร้องแล้วก็ส่งคลิปไปให้พี่ปื้ม แชทไม่ต้องฟัง ปะ ปะ เดี๋ยวพี่ลองให้ฟัง ไม่หนูต้องไปแล้วใช่ปะ แชทอย่างนั้นหนูรอเล่นค่ะหนูรอเล่นหนูรอเล่น หนูต้องหารถไหม ไม่ต้องส่งเป็นคลิปครับเข้ามา เฮ้ย เกินไป เกินไปครับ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  เกินไปเกินไป ไปไปครับ ไปครับ หยอกหยอกครับครับครับ รู้เขาเอ้ยอ่ะ รถ ใครมา มีคนมาหนูทำไงดีหนูทำไงดีหนูทำไงดี เขาไม่ได้สนใจหนู เอแพ็กเลยไม่เดี๋ยวหนูเริ่มดูก็ได้ ถ้าต้องเอารถไหมอ่ะ ต้องหารถไหม ไอ้รถหรือเปล่า โอ้ย น่ามีรถ ต้องไปบ้านหรือไปตรงนู้น วันเกิดปีนี้ไม่ได้ครับซื้อพิซซ่าไม่ได้ครับ ผมร้องเพลงไม่เป็นเลยครับ อย่าร้องเลยดีกว่าหนูว่านะ ว่าอย่าร้องเลยดีกว่าสตรอเบอรี่เหรอสตรอเบอรี่ได้ แต่มันไม่มี backing track อะ แปลว่าต้องร้องคู่คู่ไปกับแซมแบ็กนะคะสตรอเบอรี่ก็ไม่ค่อยได้หรอกแค่รู้จักเฉยๆก็น่าจะได้ ที่จริงยิ้มตอนสบตาฉันมันคืออะไร รักมากโอเค โอเคได้ครับงั้นเอามากกว่ารักนะ งั้นเอามากกว่ารักนะครับ โอเคไหม งั้นเอามากกว่ารักนะ อย่าลืมว่าเป็นอยากลืมว่าเป็นเพื่อนเธออยากลืมว่าเป็นเพื่อนเธอ ไม่รู้จักครับ เอ้ยรู้จักแต่ร้องไม่ได้อ่ะเคยฟังไม่กี่รอบเองครับ เดี๋ยวไปฝึกมาให้ครับเดี๋ยวไปฝึกมาให้ มากกว่ารักเหรอ ชื่อเพลงเป็นเพลงเป็นเพลง ใช่ครับชื่อเพลงครับ ปื้มจะเอาเพลงอะไรครับ จะเอาเพลงอะไรครับ อาชี อาซิง แต่ไม่ใช่ชื่อเพลงนะครับ ฮะ แล้วหมายความว่าอะไรครับ แล้วหมายความว่าอะไรครับถ้าไม่ใช่ชื่อเพลง นั่นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเอ๊ะแป๊บนึง โอเคครับโอเคโอเคโอเค มันเข้ายากครับเพราะฉะนั้นหนูจะ สองประโยคมากกว่าสอง มากกว่าสองประโยคมากกว่า2 ชั่วโมง อุ้ยหนูเขินอ่ะหนูเขินอ่ะ เขินอ่ะ พูดเท่ๆก่อนขึ้นได้ไหมโอเคครับ สวัสดีครับ นี่คือร้องเหมือนให้แชทฟังนะครับ เพลงนี้มอบให้แชทและพี่ปื้มนะครับ รอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ คืนนี้ทุกลมหายใจฉันคิดแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ฟันน้ำนมตอนนั้นสังคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะมันเวลาจะไม่ผ่านการเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ่ะบางทีผมแย่ชอบทำตัวหน้าทีผมเนี่ยชอบทำให้เธอเนี่ยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่แสนโรแมนติกเอาให้ทีมจะหน้าฉีกผมไม่ได้กี่ชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมนั้นสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอเป็นเชฟแบบที่เคยเป็นเซิร์ฟเวอร์พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์ อ้าวเราเรียกว่าใจสุดดินเนอร์ผมมีความสุขจนตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ผมไม่เคยคิดจะยิ้มเอาความเครียดทั้งหมดทิ้งลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ได้ในงานแต่งเพราะวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละวันไหนผมตั้งแต่แฉะพอคิดถึงก็ที่เธอแต่ไหลผมเอ้ยมันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีอ่ะผมขอแก้ตัวได้ไหม ผมจำไม่ได้แต่ถ้าผมอยู่ดีๆไป search เนี้ยมันก็อะไรงี้เดี๋ยวผมร้องอันนี้เดี๋ยวผมร้องเพลงนี้ให้ฟังเพลงนี้ผม showcase มาเพราะฉะนั้นผมซ้อมมาดีแล้วนะครับ โอเคไหมครับ รู้จักไหม เพลงนี้มอบให้คุณก็รู้อยู่นะครับ เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอเธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง ก่อนมองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตาตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน นั้นปิดประตูหัวใจ ซึ่งงานอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบหัวใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลยฉันรักเธอจัง ก็เพิ่งรู้ว่าใจมันไม่แข็งแรง เอาจริงมันก็หวั่นไหว แค่เพ้อไปนิดก็รักเธอทั้งใจ ก็ได้แต่เลยตามเลย ก่อนมองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบหัวใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย อยู่ว่าเธอจังยิ่งโอ้ ขอโทษครับ อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบหัวใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบหัวใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง โอเคครับแค่นั้นครับ สวัสดีครับ อันนี้เพลงนี้มอบให้ชัดนะคะมอบให้ชัดนะคะพันซีซ่าคุณสลัด5หรือ10นะครับ จะไม่ได้แต่ขอบคุณสำหรับที่ gift sub นะคะขอบคุณนะคะที่สนับสนุนขอบคุณครับ ว่าแต่อยู่ๆก็มีอยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจครับ อยู่ดีๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจ มอบให้ชัดอ่ะใช่มอบให้ชัด ขอแก้ตัวมากกว่าผมเขิน เดี๋ยวผมไปฝึกไปกว่านี้ได้ไหม ใช่ใช่มอบให้แชท ขอบคุณนะเพราะว่าขอบคุณค่ะเขินนะรู้สึกดี เปิดที่เปิดเรื่องเพลงฮะ แก้ตัวมากกว่ารักไหมไม่เอา เดี๋ยวแก้ตัววันหลังครับ ขอบคุณ100 bit ครับขอบคุณครับไทม์ไลน์ขอบคุณครับ ผมขอคนแรกว่าไง
ไทม์ไลน์ 2542 เชียร์ x 100 ขอบคุณครับ
อยู่ดีๆก็มาปรากฏตัวในแชท <laughs> ใครนะ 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 สากลสักหน่อยไหมอยากฟัง สากลเพลงอะไรครับ ให้เพลงหนึ่งขอบคุณ100 bit ครับฟังดูโอเวอร์เดอร์ขอบคุณครับ
From Overdose เชียร์ x 100
ไปปะจริงๆเหรอชอบเหรอ แล้วก็หายไป <laughs> เออเพลงสากลเหรอเดี๋ยว Lost Star รู้จัก See You Again เหรอ I can't sing Astrid. Love Yourself. Love Yourself ก็ได้ For the times that you rained on my parade, and all the clubs you get in using my name. Think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. Think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still cared, I don't, but you still keep my phone up. And baby, I've been moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Baby, you should know that Mama don't like you, but she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. สวัสดีค่ะพี่จิน And if you think that I'm still holding on to something, you can still love yourself.
When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. Every time you told me my opinion was wrong, tried to make me forget where I came from. Didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still cared, I don't, but you still keep my phone up. And baby, I've been moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Baby, you should know that Mama don't like you, but she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. ปั๊บขอบคุณ ขอบคุณแฟนที่สับแล้วก็ขอบคุณชินไมที่สับนะคะขอบคุณนะคะ ไอชาอาบิชาอาบิชา อะไร emote อะไร emote หนูกับพี่ปื้มคล้ายๆกันเลยเนาะง้องกับคาแบบเหมือนงุ้ยกับเหมือนงุ้ยกับ ง่ำ เฮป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  raid ใครดีทุกคน ผมจะลง stream แล้วไม่มีเกมเล่นแล้ว raid ใครดี ฝุ่น อยากได้ emote ฝุ่นบ้างอ่ะ น่ารักคิมิโนโตะ อ่ะ ไปแล้วเหรอ ไปได้ไหมล่ะ งามงามแค่พี่ชิน สวัสดีครับ งามงามแขนเธอหวานจัง หิวข้าวมากค่ะ พี่ข้าวเหรอ พี่กับแชทตอบพร้อมปั่นปั่นหีมาปั่นพรุ่งนี้ไหมล่ะคะ TK ข้าว TK สาวทั้งสองคนเลยปะ งามงาม ร้องอีกเหรอ เสียงไม่ตัดๆไหมครับ ขอโทษครับ หนูอยู่ไกล อีกเพลงเหรอ ไอ้เธอเธอเป็นประเด็นงานเจนในเธอว่างได้ไหมเธอจะนั่นเกินเส้นไปเธอยับได้ไหมเธอบอกฉันจะจริง ว่าเดิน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 
ฟองดิว1 เชียร์ X 99
ขอบคุณสำหรับ99ปีครับ พรุ่งนี้ติดสอบครับวายเพลงสุดท้ายเหรอ เอาเพลงอะไรครับ ครับขอบคุณครับ เพลงอะไรไม่ยินดีไหม ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับเขา เรดยูชินพี่ยูชิน stream หรอ ใช่แล้วเหรอ เน็ตหนูช้า ไม่ไหวอ่ะ อ๋อพี่ยูชิน stream อยู่แล้วไปแล้วเปล่า ข้างรัก ข้างรักคิดแต่ไม่ถึงร้องไม่ได้อ่ะ คำถามมันไม่มี backing track อะครับเดี๋ยวพอหนูแบบจะ cover เดี๋ยวให้ เออเดี๋ยวหา backing track มาให้ เอ้ยคำถามร้องสดได้หรือเปล่า คำถามเยอะเชียว คำถามร้องสดได้ไหม อุ้ยเบาๆเดี๋ยวไปฝึกมาครับอยากร้องเพลงนั้นอยู่พอดี แก้มป่อง เฮ้ <laughs> อ่านเนื้อนะอ่านเนื้อ <laughs> เอ้ยเขิน It's the end of summer แต่ฉันยังคิดถึงคนเอ้ยเขินเขาซ้อมเลย เออจีจ้าขอบคุณสำหรับสาวค่ะขอบคุณนะคะ ได้เสียงหมดแล้วครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับเราไม่ได้ครับ สงสัย แอบสงสัย ว่าเธอไม่ไกลฉันแล้ว นะ It's the end of summer แต่ฉันยังคิดถึงคนที่ break my heart in the winter ไม่คนตอนนี้ is crying for me แทนน้ำตาของฉันที่ไม่เหลืออยู่ I wanna text you so bad I wanna call you so bad รู้มันจบไปนานกลัวว่าเธอจะรำคาญ but baby I miss you so bad เพลงเพลงนี้ฉันเขียนถึงเธอเหมือนกับเพลงอีกหลายหลายๆเพลง เพราะจริงๆแล้วฉันเองก็แอบหวังหวังว่าเธอจะรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกันเธอรู้ดี แต่เธอก็เลือกจะหายไปแบบนั้นและไปคบกับคนใหม่ ไม่ได้ฉันเตรียมใจ ความรักของเราหายไปตอนไหน เอ้ยร้องไม่ได้อะความรักของเราหายไปตอนไหน เธอคงลืมหมดแล้วใช่ไหม หรือว่าเธอไม่เคยรู้สึก มีแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง ตอนไหนที่ฉันทำใจเธอหล่นหาย แค่อยากรู้ว่าเธอยังคิดอะไรอยู่จึงทำแบบนั้นได้ลองขอ ทุกทุกครั้งที่สบตากันส่วน ลึกในใจ อันนี้หนูซ้อมนะครับ อันนี้หนูซ้อมนะ อันนี้หนูไม่ได้ร้องจริงๆนะ อันนี้ซ้อมอยู่นะครับ อันนี้ผมซ้อมอยู่นะครับเนี่ยล่ะได้ เดี๋ยวผมมาร้องคำถามพรุ่งนี้ได้ไหม อันนี้ผมซ้อมอยู่ ได้ไหมครับ อันนี้ผมซ้อมอยู่ อ่ะซ้อมนะ อันนี้ซ้อมนะ ไม่ได้ตั้งใจร้องนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาร้องให้ดีกว่านี้นะ แต่อันนี้ซ้อม เออ ความเออเออ ทุกทุกครั้งที่สบตากันส่วนลึกในใจมันยังบอกฉัน เสียงหายอะบอกฉัน ว่าเธอยังคิดถึงวันเก่าๆของเรา แต่ทำไม ฉันนั้นแค่น้อมรับแม้ว่ายังไม่พร้อมแต่ทำไมฉันพร้อมนัก ดึกดึกพอคิดถึงเธอฉันก็ร้องละใจของฉันมันเละเทะตุ้มเป็ดเหมือนเสื้อที่มัดย้อมไม่ได้ร้อนครับ แต่ก็พร้อมซัดคนเหมือนเธอที่เขาว่าดีถ้ามันไม่ดีฉันอยู่ตรงนี้เธอได้พร้อมพัก Yeah ความรู้สึกเหมือนกับแมวที่ห่วงก้างเหมือนหมาที่ห่วงบ้านแล้วมันก็ตะขิดตะขวงในใจที่ต้องทำแซงทำแบบว่าไม่รู้สึกอะไรเปิดเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนอยู่หน้าไฟเพราะว่าไม่รู้ตอนเราจะเกิดฉันควรทำหน้าไงลึกๆรู้อยู่แล้วเธอก็เลือกคบเขาเพราะว่าอยู่กับฉันมันก็มีแต่เรื่องเช้าที่ต้องไปวันอาจเป็นเพราะเราแค่เหงาแต่ทำไมหัวใจของฉันมันกลับเงียบแต่ทำไมหัวใจของฉันมันกลับเงียบเฉาเมื่อรู้ว่าเธอไปอยู่หน้าเขา บางยินดูขอบคุณสำหรับครับ อาฮี ผมจะไปแล้วนะ I meant to say thank you too. ผมจะ raid TK ไปนะครับ เป็น streamer full send ค่ะนะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองคำถามให้ฟัง โอเคไหม